อ่าอันนี้จะเป็นแมงดาไข่นาต้มแล้วนะคะ แล้วก็เราไปฟรีซแช่แข็งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ เดี๋ยวเริ่มจากอะไรมาดูกันเลยนะคะ ก็คือนี้ค่ะวัตถุดิบที่จะเตรียมไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวนะคะ เราปอกเปลือกแล้วก็ หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ โดยที่เราเราจะไม่บีบน้ำเขาออกนะ จะใส่เป็นชิ้นเนื้อเลยนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ ใครจะใส่ผงชูรสสักนิดก็ได้ค่ะ หรือว่าอันนี้จะเป็นพริกนะคะ กระเทียมแล้วก็มะนาว เดี๋ยวบีบน้ำนะคะ แล้วก็ น้ำตาลน้ำตาลแว่นนะคะ แล้วก็ ผักชี เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราโขลกเกลือก่อนนะคะ เกลือกับกระเทียม เราจะทำน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดนะคะ แต่ว่าแบบเน้นแบบเนื้อน้ำจิ้ม พริกนี้เราจะใช้เป็นพริกสดนะคะ สดเขียวแดงนี้นะคะ เขาจะไม่เผ็ดมาก เพราะว่าเราทำน้ำจิ้มสูตรแบบเน้นเนื้อน้ำจิ้ม อ่าหลังจากที่เราโขลกพริกกระเทียมนะคะ แล้วก็เกลือเข้าด้วยกันแล้วนะคะ ไม่ต้องให้เขาละเอียดมากนะคะ อยู่ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ใส่อ่าน้ำตาลแว่นได้เลยค่ะ หรือน้ำตาลปี๊บนี่แหละ หลังจากเราได้ อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็บีบน้ำมะนาวลงไปได้เลยค่ะ หลังจากที่เราบีบน้ำมะนาวลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ ผักชีแล้วก็เนื้อมะนาวลงไปค่ะ นี่นะคะ คนให้เขาเข้ากันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาใส่เนื้อมะนาวนะคะ กับผักชีลงไป นี่นะคะสำหรับคนที่ชอบแบบความความแซ่บของมะนาวความเปรี้ยวของมะนาวนะคะ แล้วก็คนที่ชอบแบบเป็นเนื้อน้ำจิ้ม นะคะ จะใส่ก็ชอบทานผักเยอะๆก็ใส่ไปเลย เสร็จแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเลยนะคะ อ่านี่ค่ะ เราก็จะเน้นเป็นเนื้อน้ำจิ้มนะคะ เวลาเราจะทานก็ง่ายๆค่ะ ก็พร้อมเสิร์ฟกับนี่เลยนะคะ แมงดานาไข่ต้มเรานะคะ นี่ไข่ทุกตัวเลย ลองดูนะคะ สูตรน้ำจิ้มนี้ไม่ห่วงนะ ก็คือสามารถทำเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดจิ้มได้หลายอย่างเลยค่ะ